สวัสดีครับ FC ของลุงสวนครับผม คลิปนี้ก็เป็นคลิปที่ 2 ของวันที่ 24 กุมภาพันธ์ 2564 นะครับผม วันนี้ตรงกับวันพุธแล้วก็ตรงกับวันศิลปินแห่งชาติด้วยนะครับผม <laughs> นะครับผม มาดูตรงนี้นะครับผม ตรงนี้ก็จะเป็นลานเขาเรียกว่าลานกลับรถนะครับ ของบ่าววีของสวนพอเพียงตาซ้อนเยวัฒน์นะครับผม บ่าววีนี่เป็นหนุ่มกรุงเทพนะครับผมนะฮะ ตั้งแต่ลุงเป็นผู้บริหารระดับต้นของหน่วยงานใน มหาวิทยาลัยนะครับผม เนี่ยนะครับผม ตอนนี้หลังจากที่ early ออกมาเนี่ยบ่าววีก็ยังใช้งานได้ดีนะครับผม <laughs> ลุงก็ใช้ขนดินขนน้ำขนทรายขนพันไม้เนี่ยมาปลูกที่สวนพอเพียงแห่งนี้นะครับผม นะครับ ในฐานะที่เขาเป็นบ่าววีเป็นหนุ่มกรุงเทพเนาะลุงก็จะทำที่ที่ให้เขาวิ่งดีหน่อยนะครับผมว่าเดี๋ยวถ้าเกิดฝนมาเนี่ย มันจะแฉะแล้วก็วิ่งไม่ได้นะครับ มันจะมีเลนเต็มไปหมดนะครับเพราะฉะนั้นลุงก็เลยเอาหินคลุกเนี่ยยอม ลงทุนเอาหินคลุกเนี่ยมาลงนะครับผมเนี่ย นะครับผม ไปโน่นนะครับ เห็นไปทางกระต๊อบน้อยของลุงคนสวนเห็นไหมครับผมเนี่ยไปทางโน้นนะครับ ผมมีต้นมะขามร่มมะขามนี่บังอยู่นะครับผม เนี่ยนะครับผมก็ดูแล้วเนี่ยนะครับ ผมบาวีของลุงไม่ติดลม โคลนแถวๆนี้แน่นอนนะครับ เพราะว่าทำทางให้อย่างดีนะครับผม <laughs> เดี๋ยวลุงพาไปดู บรรยากาศในสวนของลุงนะครับ ผม ตรงอีกมุมหนึ่งนะครับ ผมแถวๆนี้นะฮะ ที่ต่อๆกันนะครับผม ตอนนี้ก็เป็นทางลงนะครับ จากเนินชมจันทร์นะครับ ลงมาตรงที่นาของลุงคนสวนนะครับ ที่นาของลุงคนสวนตอนเนี้ย <laughs> ก็ ยังไงล่ะครับผมเนี่ย มีทางไปตรงนี้ด้านทางไปที่เจาะบาดาลแล้วก็ติดตั้งพลังงานแสงอาทิตย์นะครับ ผมด้านโน้น นะครับผมตรงนี้ตั้งใจเดิมว่าจะทำนานะครับ แต่ว่า พอเห็นข้าวนะครับ กิโลละ8 บาทลุงก็พักไปก่อนนะครับ ลุงก็มาปลูก พวก กล้วยนะครับ ผมแล้วก็ต้นผักนะครับผม ปลูก เขาเรียกอะไรนะฮะ ฟักทองนะครับ ฟักทองถั่วฝักยาว นะครับ ผมฟักแฟงอะไรเงี้ยนะครับค้างยังทำไม่เสร็จนะครับ เพราะว่าติดงานอื่นก่อนนะครับผม นะครับทำในส่วนที่ทำได้ก่อนเนาะ นะครับ ตอนนี้ก็ขี้เกียจรดนะครับ ไม่ใช่ไม่ขี้เกียจรดนะครับ ไม่มีเวลารดน้ำก็เลยใช้วิธีเอา Wi-Fi ชุดสั่งไฟของแรมตันเนี่ยเอามาสั่ง วาล์วน้ำนะครับ ผมให้เปิดน้ำรดน้ำต้นไม้ตามเวลาไปก่อน นะครับ ผมเนี่ยนะฮะหญ้าขึ้นเต็มนะตรงแถวนี้ <laughs> แต่ไม่เป็นไรที่นี่กับหญ้านี่เป็นเพื่อนกันนะครับ เดี๋ยวจะตัดหญ้าแล้วก็เอามาหมก โคน ทำเป็นห่มฟางนะครับ เป็นห่มหญ้าแทนนะครับ ให้กับเจ้าพืชผักแถวๆนี้นะครับผม นะครับ แถวนี้ก็ให้ผลิตผลให้ลุง มีของกินได้ดีพอสมควรนะครับ ผม นะอย่างพริกต้นนี้นะครับ ที่ลงไว้เนี่ยเดี๋ยวให้ดูพริกใกล้ๆเห็นไหมเอ่ย เจอไหมเอ่ย <laughs> นี่พริกที่มือลุงไม่เห็นเดี๋ยว ลุงเด็ดมาสักพวงหนึ่งเลยก็แล้วกันเดี๋ยววันนี้ต้องตำน้ำพริกกินหน่อย นี่นะครับ พริก <laughs> สดๆนะครับผมออร์แกนิกแน่นอนนะครับผมอินทรีย์แน่นอนเพราะว่าปลูกเองกับมือมันไม่อินทรีย์ได้ยังไงนะครับเพราะว่าลุงไม่ได้ใส่อะไรแทบไม่ได้ใส่อะไรนอกจากปุ๋ยน้ำข้าวน้ำซาวข้าวนะครับผมแล้วก็ PSB นะครับผม แล้วก็ดินปลูกนะครับก็แค่นั้นเองนะครับผม <laughs> เพราะฉะนั้นมีพริกกินตลอด <laughs> อันเนี้ยเดี๋ยวจะไปทำน้ำพริกเอาไปใส่ถ้วยน้ำพริกนะฮะเดี๋ยวก็ไปเก็บไอ้มะเขือพวงด้านโน้นเนี่ยเอาไปเติมใส่อีกหน่อยก็จะได้น้ำพริกถ้วยใหม่ในถ้วยเก่าน้ำพริกใหม่ในถ้วยเก่า <laughs> ได้นะฮะอร่อยอร่อยนะฮะเดี๋ยวลุงพาไปดูอีกที่นึงจะเห็นว่าต้นหญ้าแถวๆนี้นะแนวนี้เนี่ย ไหวเอ็นนะครับเพราะว่าโดน แรงลมนะครับผมโชยๆมาลมกำลังสบายๆนะครับ อาจารย์ไก่ครับลมโชยๆดีมากนะครับผม <laughs> ไม่ต้องเคืองนะครับผมว่าวันที่อาจารย์ไก่ติดตั้งแผงทำไมแดดร้อนลมก็ไม่มีนะลมนิ่งมากแดดแรงมากนะครับผมแต่มาเช้านี้นะครับอาจารย์ไก่เอ้ยอากาศดีๆ <laughs> พูดให้อาจารย์ไก่เคืองไปเล่นๆไปอย่างนั้นนะ อ่ะโอเค มาดูจุดอื่นต่อไปนะครับผมเนี่ย จุดนี้ก็จะเป็นท่าน้ำ ท่าน้ำคนจนท่าน้ำคนจน handmade ทำด้วยฝีมือของลุงคนสวนเองนะครับผม เนี่ยเห็นไหมเอ่ยนะครับผมเนี่ยลุงก็ ใช้ท่าน้ำตรงนี้ในการตักรถ ตักน้ำแถวๆนี้มารดน้ำต้นไม้แถวนี้นะครับผม นะครับยังไม่ได้ทำระบบน้ำก็ใช้ระบบมือไปก่อนนะครับผมนี่ระบบมือยังไง เดี๋ยวให้ดู โอ้ยนี่ก็คือไม้รวกแล้วก็เจ้าไอ เขาเรียกอะไรนะ แล้วก็ขวด6นิ้วตัดครึ่งตัดปากมันออก <laughs> เนี่ยครับผมนี่ เห็นไหมเอ่ยพอเห็นเนาะนะครับผมลูกก็วักน้ำในนี้เดี๋ยวทดสอบด้วยแขนเดียวก่อนนะนิดเดียวนิดเดียวทดสอบให้ดู ปึ๊บขึ้นมาไหมเอ่ยแขนเดียวไม่ค่อยได้ต้องสองแขนนะฮะ ใช้หลักอะคิมิดิสนะครับถ้ายังไม่ลืมหลักอะคิมิดิสใช้คานดิดคานงัดครับงัดน้ำขึ้นมานะครับผม สมมติว่าลุงจะ รดน้ำไปที่ต้น ตะไคร้กอนี้นะครับเห็นไหมเอ่ยกอตะไคร้เนี่ยลุงก็พลิก ไม่ค่อยถนัดนะทำมือเดียว <laughs> นี่อึ๊บ นี่นะครับรดน้ำได้แล้วนะครับผม นี่ ช่วงโน้น ทีมงานของลุงคนสวนนะครับผมลูกชาย <laughs> เอาปลั๊กมารอช่างแล้วนะครับเดี๋ยวช่างจะมาต่อไปออกเหล็กตัดเหล็กทางด้านโน้นนะครับผมนี่ก็เอามาต่อไว้ที่ท่าน้ำคนจนเนี่ยครับผม ครับผม ให้ดูนะฮะตรงส่วนตรงท่าน้ำมีอะไรมีน้ำไหมเดี๋ยวจะบอกว่ามีแต่ท่าน้ำน้ำไม่มีนะครับผม ตอนนี้ปริมเลยปริมเลยนะครับผมเนี่ย เห็นไหมเอ่ยเห็นน้ำเห็นท่าน้ำคนจนเนาะ <laughs> นะครับผมน้ำก็ขึ้นมาตรงนี้แล้วครับเนี่ยใกล้ๆกับไอ้ท่าน้ำเรียบร้อยแล้วนะครับผม เห็นปลาก็ขึ้นมาผุบดำผุบดำว่ายตรงนี้นะครับผมนะฮะเขาทำลูกคลื่นเป็นกลมๆไว้นะฮะ ช่วงนี้ไม่ได้ซื้ออาหารปลามาเนาะไม่ได้หว่านปล่อยให้เขาหากินเองตามธรรมชาตินะครับ เกิดเป็นปลาหรือว่าเป็นพืชที่สวนพอเพียงตะซ้อนยวัดนี่ต้องอึดแล้วก็อดทนนะฮะ <laughs> ทุกอย่างต้องอดทนนะที่สวนนี้นะฮะแม้กระทั่งคนสวนเองก็ลุงคนสวนเองก็ต้องอดทนเหมือนกันนะครับผม <laughs> เพราะว่าเริ่มจากแทบว่าจะไม่มีอะไรเลยนะครับผมนะฮะเราก็ต้องมีเขาเรียกว่าอะไรฮะมีความหวังนะครับว่าจะปรับปรุงตรงนี้ให้เป็นที่อุดมสมบูรณ์นะครับพลิกฟื้นที่พ่อแม่เคยทำอุดมสมบูรณ์ไว้ให้กลับมาเหมือนเดิมนะครับผม ส่วนตรงหลักแดงๆนะครับหลักไม้รวกแดงๆเทาๆนี่นะครับผมที่ลุงปักไว้นี่นะครับระดับน้ำก็มาถึง ตรงขีดแดงแล้วนะครับผม คือเขาพ้นขีด neutral นะครับที่เมื่อวานที่ลุงทำคลิปมาเนี่ย ขีด neutral ก็คือที่ลุงไม่ได้ทำไว้นะครับผมสูงขึ้นมาแล้วนะครับมันก็มาถึงขีดแดงนะฮะ นี่นะครับพอแดงปุ๊บก็มาเทาแล้วก็มาแดงอีกเที่ยวหนึ่งนะครับผม ถ้าแดงแรกหมายถึงว่าน้ำมันลดวิกฤตนะครับ ส่วนแดงที่สองนี่ก็ถือว่าเริ่มมีน้ำเยอะนะครับผมวิกฤตว่ามันลึก <laughs> น้ำลึกมากแล้วนะครับแล้วก็ขึ้นมาอีกสีเทาแล้วก็ถ้าแดงข้างบนนี่ก็ถือว่าวิกฤตมากคือน้ำมีมากเกินไปนะครับผม ต้องรีบแบ่งให้เพื่อนบ้านเอาไปใช้ <laughs> นะครับตอนนี้ก็เรียกว่าสมบูรณ์ดีแล้วนะครับตรงนี้นะครับ พวกปลาทั้งหลายที่อยู่ใน สระหรือว่าแก้มลิงน้อยอันนี้นะครับผมก็จะทำหน้าที่ทำปุ๋ยผลิตปุ๋ยให้ลุงคนสวนนะครับผมเพื่อที่ลุงคนสวนจะได้สูบน้ำนะครับอาจจะเป็นด้วยไดโว่ด้วยอะไรเนี่ยเพื่อรดน้ำผักข้างบนนะครับผม ก็จะได้ทั้งรดน้ำแล้วก็ให้ปุ๋ยในเวลาเดียวกันนะครับผม ลุงคนสวนคิดว่าในการทำกสิกรรมไร้สารพิษนะฮะในยุค 4.0 เนี่ยนะครับผม ไม่รู้ว่าลุงเป็น 0.4 หรือ 4.0 ก็ไม่รู้อะ ลุงก็คิดว่าเราจะต้องออกแรงน้อยลงน้อยลงนะครับผมให้มัน smart smart นิดหน่อยนะครับแต่ก็ไม่ต้อง smart แบบไฮโซอะไรมากนะครับผม เนี่ยเพราะฉะนั้นเอาน้ำ ขี้ปลาไปรดทีเดียวนี่ก็จะได้ทั้งรดน้ำแล้วก็ได้ทั้งอะไรครับผม ได้ทั้งให้ปุ๋ยไปด้วยนะครับผม เขาเรียกว่าทำทีเดียวได้หลายอย่างนะครับตอนนี้ได้2อย่างไปก่อนต่อไปก็อาจจะเอาน้ำส้มควันไม้สูตรอาจารย์ กมลนะครับผมน้ำส้มควันไม้แล้วก็ถ่านไล่แมลงเนี่ยใส่เข้าไปด้วยนะครับ ก็อาจจะได้ทั้งให้ปุ๋ยไล่แมลงไปในคราวเดียวกันนะครับผม <laughs> ก็ไปเรียนมาแล้วเนาะค่อยๆใช้แต่ว่าทุกอย่างก็ต้องขึ้นอยู่กับว่าหน้างานตอนนี้มีอะไรเร่งด่วนก็ทำอันนั้นก่อนนะครับผม นะ ใครที่สนใจและอยากจะติดตามชีวิตและก็วิถี ชุมชนนะคนพอเพียงเนี่ยก็สามารถกดติดตามได้ที่ช่อง อะไรนะครับผมอ้าว FC ตัวจริงของลุงว่าไงนะครับผม ช่องอะไรนะครับ เก่งมากครับผมช่อง Organic Garden by UncleNa ครับผม แล้ว IG ล่ะครับผม เก่งมากอีกแล้วนะครับผมเพราะว่า IG ลุงก็ใช้ชื่อเดียวกันนะครับว่า Organic Garden by UncleNa ครับผม อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ให้ลุงคนสวนด้วยนะครับ เราจะได้มีเวทีในการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ กสิกรรมธรรมชาติ ไร้สารพิษ หรือว่าเกษตรทฤษฎีใหม่ในแบบอินดี้อินดี้แบบลุงคนสวนด้วยกันครับผม แลกเปลี่ยนเรียนรู้กันเนาะนะครับ เจอกันคลิปหน้านะครับ คลิปนี้ bye bye happy ทุกคนนะครับผมมีความสุขมีความสุขสุขภาพดีทุกท่านครับผม สวัสดีครับ